นี่คือรถพลังงานไฟฟ้าที่สามารถวิ่งไกลสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ล่าสุดประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศลาวนั้นได้มีการเปิดตัวรถพลังงานไฟฟ้า NETA U Pro อย่างเป็นทางการแล้ว ด้วยตัวรถนั้นจะมีราคาจำหน่ายเริ่มต้นประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนกว่าบาทเท่านั้น สำหรับ NETA U Pro นั้นเป็นรถพลังงานไฟฟ้าที่จะมีขนาดมิติตัวถังใกล้เคียงกับรถในกลุ่ม C-Segment เอส ยู วี ซึ่งตัวรถนั้นจะมีขนาดใหญ่กว่า mg zs ev และจะอยู่ในกลุ่มของ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า และ Honda ซี อาร์ วี โดยตัวรถนั้นจะมาพร้อมกับขนาดมิติตัวถังความยาวอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด มิลลิเมตร ระยะฐานล้อนั้นอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ส่วนด้านท้ายของตัวรถนั้นสามารถเก็บสัมภาระได้มากถึง หกร้อยสิบ ลิตร และถ้าหากพับเบาะด้านหลังลงมา ตัวรถจะสามารถจุสัมภาระได้มากสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ลิตร ส่วนในด้านของขุมพลังนั้นจะมีให้เลือกด้วยกันอยู่ สาม รุ่นนะครับ รุ่นที่หนึ่งนั้นจะมาพร้อมกับขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบ นิวตันเมตร ตัวรถนั้นจะสามารถวิ่งไกลสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ด้วยมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี กับความจุของแบตเตอรี่ขนาด ห้าสิบสี่จุดสามสอง กิโลวัตต์ ระบบขับเคลื่อนล้อหน้า และมันสามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อชั่วโมงภายในเวลา เก้าจุดห้า วินาทีเท่านั้น และสามารถทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อชั่วโมง ส่วนรุ่นที่สองนั้นจะพร้อมกับขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบ นิวตันเมตร ตัวรถสามารถวิ่งไกลสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ด้วยมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี และมาพร้อมกับความจุของแบตเตอรี่ขนาด หกสิบหกจุดหนึ่งสอง กิโลวัตต์ ระบบขับเคลื่อนล้อหน้า ตัวรถนั้นสามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อชั่วโมงภายในเวลา เก้าจุดห้า วินาทีเท่านั้น และสามารถทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงในโหมดสปอร์ต ส่วนรุ่นที่ สาม นั้นตัวรถจะมาพร้อมกับขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสิบ นิวตันเมตร สามารถวิ่งไกลสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ด้วยมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี กับความจุของแบตเตอรี่ขนาด แปดสิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด กิโลวัตต์ ระบบขับเคลื่อนล้อหน้า และมันสามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อชั่วโมง ภายในเวลา เจ็ด วินาทีเท่านั้น สามารถทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร ต่อชั่วโมงในโหมดสปอร์ต ส่วนเรื่องระบบในการชาร์จนั้น ถ้าหากใช้ไฟบ้าน เอ ซี รับรองกระแสไฟฟ้าสูงสุดขนาด เจ็ด กิโลวัตต์ ใช้เวลาประมาณ สิบ ชั่วโมง สามสิบ นาที และถ้าหากเป็นกระแสตรง ดี ซี Fast Charge รับรองกระแสสูงสุดขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ จากแบตเตอรี่ สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้น สำหรับ NETA U Pro นั้นในบ้านเราก็ต้องรอลุ้นกันว่าอาจจะมีแผนเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ และอาจจะมีการจำหน่ายรถในช่วงต้นปีหน้า คาดว่าราคาของมันจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่ง ล้านต้นๆเท่านั้น